บดจากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
ขันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนขันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อัน
ตั้งแต่กี้หั่นแม่วิน วิน เป็นตะล่มตะไตพุ่นล่ะคันมันสิเป็นมันเป็นปึ๊บโลด
ไม่ได้ตั้งหลักเลยใช่ไหม
อืม บ่ได้ตั้งหลักว่ากูสิเป็นหยังเลย
มันบดจากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
ขันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนขันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
อ๋อนั่งเหรอคะ
นั่งนั่งโดนตืบเมื่ออาการมันแล้วก็นอนลงจังสินะแล้วก็ลุกขึ้นดิ่งไปมันก็วิ่นเด้
อ๋อ
ว่ามันมันต้องเป็นไปได้สิ่งมันนี่เพราะว่ามันมันวิ่นเนี่ยมันกันขันมันมีอาการวิ่นคักๆลมขึ้นมาอย่างไรบัดนี้อ๋อ
จ้าจ้าหลวงตา
นั่นล่ะ อืมนั่นล่ะก็พอเลยว่ามันดีอยู่บอกให้ญาติโยมแล้วผู้ใดนั่นก็เป็นอาการขึ้นหลวงพ่อเบานี่ก็พากันซื้อกินแน่
จ้า
มันก็จะดีขึ้น
จ้า
จะได้ต่อชีวิตเท่าไว้เออ คันว่าพื้นตามปกติชาวบ้านเพิ่นก็ว่าหลวงปู่ซ้ายหลวงปู่ซ้ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้พระครูไปโชติรัตนสาร วัดบ้านหัวหนอง หมู่ที่สิบ ตำบลเขาสันกวาง อำเภอเขาสันกวางจังหวัดขอนแก่น เออพ่อก็ได้เห็นอยู่ใน ในโทรทัศน์บ่
ในโทรศัพท์จ้ะ
โทรศัพท์เนาะ
จ้า
ก็เลยว่าเออคือเป็นยาเขากับลักษณะของคนสิผู้สิวินสิเวียนพอกับวินมาไหม
อ๋อจ้ะ
ตอนนั้นวินอยู่ ก็เลยว่ามันเศร้าได้สองสามมือมันเศร้าวินมาอ้าซื้อยามากินเมื่อยางมันเป็นอีกนะ
ค่ะ
บัดนี้มาก็มามาก็เป็นอีกอยู่ที่หันตอนนั้นสองสามมือมา
จ้า
พอยามาหอดพอก็ดีใจ กูล่องยาก็น่าวะ ก็เลยมามาฉัน ฉันได้สามมือสี่มือก็เศร้าเศร้าเศร้ามีอาการคืออาการมันสิวินนี่มันต้องเมื่อยซะก่อน
จ้า
มันต้องมันจะมีตาไล่
เป็นมานานหรือยังเจ้าคะ
ว่า เพิ่งสิเป็น
เอาเพิ่งมีอาการ
แมนปีนี้ละ มันเป็น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมาท่านยา ยามันมีสิบเม็ดนั่นวะแผงหนึ่ง
มีสามเออหนึ่งแผงมีสิบเม็ดจ้ะ
นั่นละ กินเบิดสองแผง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันยังเหลืออยู่หันอยู่ประมาณสิบเม็ดนี่แหละ พ่อก็เลยบ้อนฉันอีกดิแต่ว่าเตรียมไว้อยู่เฉพาะว่าหาเกิดมันเป็นขึ้นมา เขาก็ต้องแต่ว่าไปนั่มเวลาไป
จ้ะ อ๋อพกไปด้วย
แมนแสดงธรรมเขาต้องพกไปด้วยพกไปนั่มเบิดเออเวลาไปแสดงธรรมนี่ถ้าว่ามันเกิดอย่างขึ้นมาผิดปกติเขาก็ต้องกิน
จ้ะ
นะ
อ่าหลวงตาเป็นไปแสดงธรรมนี่หมายถึงว่ายังไงเจ้าคะ
เทศเสียง
เทศเสียง
แมน
อ่า
ใช่เสียงนี่นี่เทศแหล่
หลวงตาเป็นนักอะไรนะคะที่
นักเทศเสียง
อ๋อเป็นนักเทศเสียงที่ว่าจะมีชาวบ้านเขามานิมนต์หลวงตาไปใช่ไหมคะ
ใช่
หลวงตามีอาการวิงเวียนเนี่ยมันหนักถึงขั้นไหนเจ้าคะ
มื่นตาขึ้นบ่เห็นหยังผุนแล้วมันมืดมันมันบ่จากมื่นตามันสิวิ่นไหมเฮ้ย
อืม
ขันมันมื่นตาแล้วมันวิ่นพอก็ พยายามรับไปเราก็บ่บ่บ่ต้องนอนขันนอนขึ้นมันก็สิลุกขึ้นมันก็วิ่นเด้อันนี้
อ๋อนั่งเหรอคะ
นั่งนั่งโดนเติบเบิ่งอาการมันแล้วก็นอนลงจังสินะแล้วก็ลุกขึ้นติงไปมันก็วิ่นเด้
อ๋อพลิกตัวไม่ได้เลย
ไปเล่าติง แมน
ค่ะ
ถือว่ามันติงตกบ่ได้จังสินะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ดีแนวนึง พอดีพอสั่งยาได้พอมากินมันก็ดี ถือว่าเท่าซุมื้อนี่ละ
หายจนถึงทุกวันนี้เลย
แมนบ่เป็นหยังจักเที่ย
ถือว่าหายเลยเหรอหลวงตา
เพราะว่ามันหายแล้วเดี๋ยวนี้
ค่ะก่อนที่จะมีอาการวิงเวียนเนี่ยก่อนหน้านั้นมันเป็นไหมคะ
มันปีนี้มันเริ่มเป็นเทียอย่างนี่ละ เทียที่เป็นนี่ละที่ได้สั่งยานี่ละนี่มันเป็นความจริง
ค่ะ
เพราะกับว่าสิเอาอยากให้ให้ผู้เขาเป็นน่ะกิน
อืมค่ะ
เรียตนเขาเจ้า
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งคือเฮา
ใช่ใช่
สังเกตเบิ่งแล้วกับคนบ่มั่นใจคนบ่ได้เสียคนไว้ก็มีเด้ แต่ว่าเฮานี่มันต้องฟังเหตุฟังผลว่าสิเสียบ่เสีย
ใช่ ค่ะ
แต่วันนี้อีกอันนึงกับ คนบางคนเขาเจ้าก็อาจจะบ่มีปัจจัยแม่นบ่
ค่ะ
สำหรับเฮามันพอใส่พอได้ซื้อได้อยู่สินะ
จ้า
เฮาอยู่วัดอยู่ว่าก็พอได้ใส่ ก็ ลองมันก็น่าน่ะนะ
อ๋อ
นี่เราความอยากความอยากเห็นความอยากพอก็เลยดีแล้วเฮ้ย
จ้า อืม ผิดหวังไหมหลวงตา
ไม่ผิดหวังเลย
ไม่ผิดหวัง
เมื่อกันผิดหวังจะได้มานั่งอยู่นั่นสิเนาะ
ใช่ใช่จ้าค่ะ
มีมันมีแค่นั้นมันไม่ดีไม่ยากได้ลูกหล่ะ
ค่ะ
สิ่งที่มันมีคุณภาพ มันก็ต้อง ยอมได้ผล
ใช่ค่ะ
อืม
หลวงหลวงตารู้สึกว่ามันมันคุ้มค่าขนาดไหนคะหลังจากทานไปแล้ว
คุ้มค่าตลอด <laughs> คุ้มค่าว่ามันดีบ่เนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะที่พอว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ามันมันบ่มีอาการอีกจักเทื่อน่ะแต่พุ่นมาก
จ้า จ้า
ก็ย่านคือกันเด้อันอาการหมู่นี่พอก็ย่านคือกันเพิ่นว่าอันภาพมันเป็นวินเป็นเวียนดูๆน่ะมันสิเป็นหลายๆแนวโลกก็มา
ค่ะ
ปะบ่เอาหน้าว่าต้องเอาตัวนี้มากินมันก่อนมันดีแล้วก็คือดีไปเลย นะ
ค่ะ
ว่าสิโทรหาเธออยู่ตอนนั้นก็ได้ ว่าสิโทรบอกอยู่เธอก็โทรมากเพราะว่าเออมันดีอยู่ก็ตอบเท่านั้นนะว่ามันดีเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าพรโทรเข้ามาติดตามอาการนะคะหลวงตาที่หลวงตาต้องทานผลิตภัณฑ์ฉันอ่ายาหมดโทรเข้ามาติดตามอาการปรากฏว่าหลวงตาบอกว่าหายแล้ว
ก็เท่านั้นแหละเนาะ มันตัวบ่เป็นเนาะผู้นี้
อ่าแล้วแล้ววันนี้ทำไมยินดีให้พรเข้าสัมภาษณ์คะหลวง
เพราะว่ามันหายแล้วก็ยินดีให้ท่านสัมภาษณ์ได้
จ้า
เนาะเพราะไม่ว่าอะไรเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ผลดีแล้วถือว่าถือว่าดีนะ
จ้า ค่ะ
ความหมายนะพอกับปีมันก็เศร้าพอก็เรียกว่าเออของของเฮามันมันดีคนอื่นค่ะถ้าผู้ใดอยากเขาเจ้าก็สิว่าดีคือกันนะ
ใช่จ้า
มันจะต้องถือเด้
ค่ะ
สำหรับมันเป็นแก่วินโดยเฉพาะไปพอว่า
จ้า รู้สึกว่าหลวงตาทานไปแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมหรือว่ามันแสบกระเพาะไหมคะ
บ่มีหยัง
ไม่มีเอ่ยมีแต่รู้สึกว่าอาการเวียนหายไป
จ้ะ มันละหายไป
มันดีขึ้นยังไงหลวงตาอธิบายตอนที่ว่ารู้สึกได้ว่ามันมันดีขึ้น
พอเฮาเฮาฉันมาได้อาทิตย์หนึ่งนี่มันสิ เป็นกระตุ้นที่ว่าเฮาแข็งแรงขึ้นเลยดิ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้มันบ่มีอาการวิงเวียนนี่มันสิมันก็สิปกติเป็นบ่อาการคนนั่นล่ะมันก็ดีไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมั่นใจในตัวเองนะความหมายนะ
คือคนทานยารู้สึกได้ด้วยตนเองอะไรแบบนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
แม่นแม่นมันรู้รู้สึกว่าเออมันดีแล้วตัวนี้
จ้ะ
ยาตัวนี้ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆนะเพราะมันบ่ทันเบิดก็จงไว้ยามันเบิด <laughs> ถ้าแต่มันเกิดมีอาการแบบนี้ขึ้นเขาก็ต้องได้กินมันอันนั้นความหมายนะแต่ว่ามันก็ดีแล้วเนี่ยมันว่ามันจากเดือนแล้วเธอ
จ้ะ อ่า
เดือนกว่าปะ
ตั้งแต่หลวงทานหลวงตาทานไปตั้งแต่เดือนมกราจนป่านนี้นะคะ คืออันนี้พรก็จะเว้นให้อยู่นะว่าหลังจากที่ว่าหลวงตาทานหายไปแล้วเนี่ยมาถึงเดือนสามเนี่ยว่าหลวงตาจะมีอาการไหม
<laughs> นั่นละมันมันระบบมีหยังแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
แม่บ่มี
หายกล้าการันตีด้วยคะว่ามันหายจริงๆหลวงตา
หายแล้วเดือนนี้บ่มีหยังบ่มีบ่มีอาการผิดปกติจักอย่าง
ค่ะ
มื้อนั้นเนาะพ่อสิบอกให้ฟัง มื้อมันเป็นที่แรก เพราะว่าพอไปเทศ มันสิมืดหนา
ค่ะ
วันนี้ไปไปทานธรรมะน้ำมูนี่สิ เศร้าใช้สามารถสิบ่ถือไหม
อืม
ผมบ่แม่นเลย
มันตาลายเลยเหรอคะ
มันมันตาละมันมันสิผมมีมันอ่อนไปเลยเลยเฮ้ย
อืม
มันเพี้ยไปเลยมันบ่ได้หรอกว่าจะต้องหายามากิน ก็พอดีก็พอเบิ่งคลิปนะ
ค่ะ
เลยได้ผลเลยนะ
อ๋อ
ถือว่าเออดีแล้วดีแล้วสนอก
ไม่ผิดหวังเลยเนาะ
ไม่เพียงทั้งความมั่นใจของเขาเด้
จ้ะ
ความมั่นใจว่ามันต้องดี คือวางสิมันก็ดีไปเลยนะ
ตา อยากจะให้หลวงตาบอกกับท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่เขาดูหรือว่าอะไรเนี่ย ส่วนมากจะคิดว่าอาจจะเป็นหน้าม้าหรือว่าเขาไปจ้างมา
บ่บ่บ่แมนบ่แมน หลวงพ่อนี่ เดี๋ยวนี้คนนับถือบ่หน่อยทั่วว่าเป็นลูกเพิงลูกเทียนพอบ่ละเปื่อหลายพอพอบอกเป็นบ่เป็นดอกแนวสันคือเฮามันมันเป็นคนศีลธรรม เมืองเพียงสร้างศาลาเบิดเอาเกาล้านกว่านั่นเพิ่นว่าได้ใส่สังเงิน
จ้า
นั่นน่ะเพิ่นสิมาเองแต่ว่าเด้อ ญาติโยมก็ดีหรือว่า เออโยมพ่อโยมแม่หรือว่าผู้เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าถ้ามีอาการวิงเวียนมือหน้าตาลายนี่คือคือคันวิ่นขึ้นมามันสิอ่อนไปเบิด ให้พากันซื้อยานี่ เค โอ นี่ ไปท่านแน่ อ่า เขาโฆษณาอยู่หันละ
จ้า
หลวงพ่อก็เอามาจากนี่ละหลวงพ่อว่ามันดีเพราะว่าหลวงพ่อฉันแล้ว มันดี มันดีมันเศร้าแม่ก็สิว่ามันดี
แม่วินวิน เป็นตะลมตะไตพุ่นละ
จ้ะ
บัดนี้แม่ได้มาเปิดโทรศัพท์เบิงแม่ก็เลยเห็นอันเพิ่นโฆษณาอยู่ในโทรศัพท์
จ้ะ
ว่า K O แม่ก็เลยว่าบ้าลองซื้อมากินลองเบิ่งกันนะมันสิแพงส่ำใด
จ้ะ
แม่ก็เลยว่าจั่งซี้คันแพงหลายแม่ก็บ่มีเงินแม่นบ่แม่ก็เลยว่าเอาอั่นส่ำเงินเจ้าของมีอย่าได้ไปเป็นหนี้เพิ่น
ค่ะ <chuckles> จ้ะแม่
ก็เลยสั่งมาว่าอั่นละคันสมมุติว่าเท่านี้มันสิราคาเท่าใดก็เลยซื้อมากิน แม่ว่ามันดีตั้งแต่แต่สามสามเม็ดสี่เม็ด
สามแผง อ่ะสามสี่เม็ดแรกเลยเหรอแม่
สามเม็ดสี่เม็ดที่แรกแม่ว่า มันซูนแม่อยู่เดะมันมันเป็นหัวหัวแม่นี่มันสิสว่างออก
ค่ะ
มันสิบ่หนัก
อืม ตอนนั้นมันหนักหัวมันร้าวลงอย่างนี้เหรอแม่
เออเออมันมันมันสิเป็นหนักหนักมันสิเป็นอึ้งตึงมันสิเป็นเป็นบ่แจ้งวันเถาะ
จ้ะ
มันสิเป็น
อืม
ให้ว่า มันสิเป็นหนักเติบอยู่ตอนแม่เป็นอยู่หั่น
จ้ะ ค่ะ
แม่เห็นเพิ่นโฆษณาแม่ก็เลยซื้อมากินเบิ่งแม่มากินลองเบิ่งแล้วแม่ก็ว่ามันดีคักอยู่
จ้ะ <chuckles>
เออ แม่
ค่ะ ที่สั่งมา
นี่ยาที่สั่งมาเด้อค่ะเด้อยาอันนี้ล่ะ K O นี่ล่ะกิน
<chuckles>
ว่ามันดีคักเติบอยู่ว่ามันตายเกิดใหม่พุ่นล่ะไปเว้าแล้วก็ได้
โอ้ ยจ้ะแม่สุดยอดเลย
เออ
มันแม่คะ แม่รู้สึกว่ายังไง มันแพงไปไหมจากจากที่ได้รู้ราคา
อันเฮาเฮารู้จักที่แรกแม่ก็ว่าแพงอยู่
จ้ะ
แม่ว่าแพงอยู่แต่กูไปหาหมอแฮ่งแพงกว่านี้
อืม ใช่ใช่
แม่ว่า ตอนแม่เป็นนี่แม่เบิดเป็นหมื่นแล้วเดะ
จ้ะ
หมอ
ไปหาที่ยังอะไรยังไงมาบ้าง
หมอหมอจักรีแม่ไปเที่ยไปมื้อที่แรกกันสองพันแปด
คลินิกแล้วแม่
คลินิก
แม่ไปหาหมอที่ไหนมาบ้าง
ห้าคลินิกแล้ว
หาคลินิกเขา
หกคลินิกแล้ว
อ๋อคลินิกเขาทำยังไงให้แม่
ฉีดยาเข็มหนึ่ง
จ้ะ
ก็เอายาเม็ดมาให้กินก็ว่าแก้วินกินยาให้หมดนะ
อ่า
กินเบิดแล้วให้มาฉีดอีกนะแม่ก็ไปอีก
จ้ะ
สามมื้อเรียนกันแม่ก็ไป
อืมคุ้มไหมหลังจากตัดสินใจแล้วเนี่ย
อันแม่ว่าแม่นคุ้มคักอยู่แม่ว่า เอ้ามันสิเป็นจั่งใดก็เป็นคันกูบ่ลองเบิ่งกูก็บ่รู้แม่นบ่
จ้ะ
แม่ก็เลยลองเบิ่งว่าบ้าตั้งแต่กูไปหาหมอแฮ่งเบิดหลายตัว
ใช่
แม่ว่า
อ่า
ไปหาเขาปั๊บเขาก็เอาปั๊บเลยเอามากินมันก็บ่ดีแม่นบ่
จ้ะ
บาดนี้แม่ก็เลยว่าวะกูสิซื้อลองเบิ่งกันนะที่แรกบ่อยากเว้าสู่ลูกฟังเด้ย้านเขาให้เนาะว่ามันแพงแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
ก็สร้างแล้วกูบ่ได้ขอเงินสูแม่นบ่แม่ว่า
จ้ะ จ้ะแม่
เงินก็เงินอยู่ถุงแม่พู้นตั่วกูซื้อกินลองเบิ่งแล้วกูเป็นผู้เป็นแม่ก็ว่าสิแล้ว
นะ นะแม่คนไม่เป็นไม่มีทางเข้าใจ
นั่นล่ะ
ค่ะ
เอ้าเห็นเขาเจ้าย่างยอกๆแยกๆอยู่เฮาก็หนหวยเดะเฮาไปบ่ได้นะ
อืมจ้ะ
เขาเจ้าย่างนำทางก็หนหวย
ค่ะ
โตอยากไปได้คือเขาเจ้า
จ้ะ
ก็คาแต่วินอยู่จั่งซี้มื้อหนึ่งแม่นั่งอยู่หน้าบ้านนี่โต๊ะนี่ล่ะ
จ้ะ
วูบไปเลย
อืม
วูบเขาเจ้าฟ้าวซาวเอาเขาเจ้าจูงเข้ามาในเรือนพี้
อ๋อค่ะ
แต่ก่อนแม่สิกินยาเดะ
จ้ะ
เป็นแต่ก่อนแม่สิกินยา
จ้ะ
แม่เป็นเลงๆอยู่หั้นสามสี่เที่ยแม่ก็เลยมาเปิดโทรศัพท์เห็นนี่ล่ะก็แม่สิได้กิน
อืม จ้ะ ตัดสินใจเอาวันนั้นเลยเหรอแม่
มื้อนั้นเลย เปิดโทรศัพท์เห็นเนาะ
<laughs> อืม
มันคือสิจั่งโรคของเจ้าของแท้แม่ว่าแม่นบ่
อ่า
ผู้อื่นเพิ่นก็เป็นคือกันตั่วตั้งแต่ผู้อื่นเพิ่นยังเซาแม่เลยว่าซี้
จ้า ไปเห็นคลิปไหนที่โดนใจที่สุด
อันของอันพ่อใหญ่อันนั้นล่ะพ่อใหญ่ที่ลูกชายเพิ่นออกมาเบิ่งนั่นล่ะ
อ๋อจ้า
จักพ่อใหญ่อิหยังบ่จำชื่อเพิ่นบ่ได้ดอก
จ้า คุณตาท่านหัวฟาดพื้นไปนะแม่
เออหัวฟาดพื้นคือกันนั่นล่ะแม่ก็เลยว่า
อ๋อ อ๋อแม่ก็มีอาการถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นเหรอแม่
เที่ยหนึ่ง
ค่ะ เทียหนึ่งค่ะเป็นเป็นหนักถึงขั้นว่าต้องไปนอนไหมแม่โรงพยาบาลไหม
อืม
ค่ะ
มันเป็นในลักษณะสมมุติว่ามันเป็นแล้วยาที่นำหมอมาแม่นบ่
จ้า
แม่ก็มากินคันกินแล้วภายภายในสามสิบนาทีมันสิหาย
อ๋อจ้า
ยานั่น มันก็หายแม่ก็ไปได้มาได้คือเก่าคันมันสิเป็นมันเป็นปึ๊บโลด
อืม ไม่ได้ตั้งหลักเลยใช่ไหม
อืมบ่ได้ตั้งหลักว่ากูสิเป็นหยังเลย
แม่เจ็บตรงไหนมันล้มตรงนั้นตอนนั้นอะเจ็บตรงไหน
หัวนี่แล้ว
อ๋อหัวฟาดเลยเหรอแม่
หัวฟาดลงทางนี้เลยแหม
ข้างหลังเลยเหรอ
เออ
ใครไปเจอแม่
หลานน้อย
แล้วเขาทำยังไง
ก็เอิ้นซุมอยู่นี่แหล้วมาเอิ้นพี่น้องอยู่เลาะนี่ล่ะมาเอิ้นมาเขาเจ้าก็มาโจมขึ้นโจมขึ้นแล้วเขาเจ้าเอายามาทาหัวให้ลูกชายโทรมาพอดีก็อันเฒ่าดองมาเฒ่าดองก็เอาขึ้นรถไปเลยไปหาหมอเอ็กซเรย์เลย
จ้ะ อ๋อได้นอนโรงพยาบาลไหม
บ่บ่ได้นอน
แต่ว่าเขาเอ็กซเรย์ให้
เออเขาเอ็กซเรย์ให้
หมดค่าเอ็กซเรย์ไปกี่บาท
อันไปคลินิกเขาสองพันแปด
อ๋อเขาเอ็กซเรย์ให้หมดไปสองพันแปดนะ
จ้ะ
รวมๆแล้วแม่หมดค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวมาโดยตลอดนี่
ประมาณหมื่นแล้ว
เยอะ ปันเป็นหมื่นแล้ว
คันบ่ว่าไปแม่ว่า
อืมแม่
อือ
แม่เป็นแม่คิดว่าแม่จะเป็นยังไงถ้าแม่ยังไม่มาเจอ
คันบ่ว่าไปเพิ่น
เค โอ
โอ๊ยแม่ว่าแม่บ่ยืน
ค่ะ
แม่ว่าแม่สิบ่ยืนเลยล่ะ
จ้า
เพราะว่ามันสิเป็นกลางคืนเรานอนหลับๆอยู่มันก็เป็นแหม
อ๋อค่ะแม่
อยู่กับหลานน้อยสองคนแม่นบ่
จ้า
อันกะละมังน้อยก็ได้เอาถุงยางซุบไว้ยาดมยาหม่องยาหยังอยู่กับตานี่เบิดเตรียมใส่กระตานี่ไว้เบิด
เตรียม จ้า
คันวินมาอีหลายามาให้แม่กินหลานน้อยก็เอายามาให้กินเอาซ้ำมาไว้ถ้าหากไว้ถ้าอ้วกใส่
อืม อ๋อมันมันอะไรออกแม่มันลมออกเฉยๆหรือว่ายังไง
เทิงลมเทิงน้ำเทิงหยังอยู่ในท้องในไส้เฮานี่ไล่ขี้เพี้ยขี้โป่งพุ่นแล้วออก
อืม จ้ะชีวิตได้ปกติหรือยัง
ปกติ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นมีปัญหาถึงขั้นไหนนะแม่ตอนที่มีเวียนเวียนเนี่ย
โอ๊ยแม่ไปไสแม่ก็ไปบ่ได้
จ้ะ
สิไปไสคันมีผู้ชวนว่าไปหั้นไปนี่แม่บ่ไป
จ้ะ
แม่ย้านมันวิน
ค่ะ
คันวินแล้วก็อายคนพร้อมจักสิหามกันเข้าโรงบาลแม่นบ่
ได้ไหม จ้ะ
แม่ก็เลยบ่ไป
อ๋อคงลือนะแม่เนาะถ้าไปเวียนอยู่ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
อือ นั่นแล้วเราไปเป็นอยู่ทั่วทีปทั่วแดนเดะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
จ้ะ
อันนี้ว่ามันแม่ถูกคักอยู่ดอก
จ้ะแม่เชื่อหรือยังว่าคนที่แม่ดูอ่ะคือลูกค้าที่จริงตัวจริงเสียงจริงเขาเป็นจริง
ถูกกับ แม่นแม่คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ๆตังแล้วเนาะแม่
บ่
จ้ะ
บ่เสียดาย
ค่ะ
บ่
มี
บ่เสียดายตั่วลูกก็สิหามาส่งมาให้ใช้อยู่แหมเนาะ
จ้ะ อ่า จะมีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่จันทาจะให้คะแนนกี่คะแนน
ฮ้วยคันว่าร้อยแม่ก็สิให้ร้อยโลดแหล้ว
ว้าสุดยอดเลยนะคะมี
อ้อเพราะว่ามันเซาแหม
ใช่กล้าพูดเต็มปากเลยว่ามัน
แต่กี้ เออกล้าพูดเต็มปากเลยว่ามันดี
จ้ะ
แม่ก็ว่ามันดีแล้วผู้ใดก็ถามแม่เดะว่าเอ้า เอ้ายายเจ้าคือบ่วินก็บ่ได้เว้าสู่เขาเจ้าฟังล่ะ
จ้ะ
คันผู้เขาเจ้าสนใจเขาเจ้าก็มาถามค่าเรือนแม่นบ่
จ้ะ
ก็เว้าสู่เขาเจ้าฟังอยู่
จ้ะ
แต่ว่ามันแพงจักหน่อยเด้อ
ฮะ
อันสำหรับเราอั่นส่ำส่ำว่าเราเป็นนี่มันบ่แพงดอก
มันไม่ได้ทานตลอดนะแม่
เออ แม่น
ฮะ
แม่ก็เลยว่าสำหรับเรานี่กินเบิ่งคันมันไคเราก็รู้จัก
จ้ะ
คันบ่ไคเราก็บ่กินล่ะเนาะ
ใช่แม่
เออ
แม่ครับส่วนมากลูกค้าที่เขาดูอ่ะเขาจะจะเห็นวิดีโอที่หนูมาสัมภาษณ์แม่อย่างเงี้ย
อา
เขาจะคิดว่าหนูไปจ้างแม่มาพูดอ่ะ
โอ๊ยเจ้าว่าสิจ้างเฮ็ดหยังเนาะเขาคิด
อยากให้แม่บอก จ้า
สมมุติแม่นอยู่ดอก อั่นซุมเขาเจ้าลูกค้าอั่นขายหยกขายยาแนวอื่นเขาเจ้าก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
จ้า
อือ
จ้า
บ่จ้างก็บ่เป็นหยังดอกเว้าความจริงเนาะ
<laughs> จ้า
เว้าความจริงเดะนี่บ่ได้เว้าความเท็จเดะ
อืม
ฮ้วยแม่ส่ำสิกวาดเรือนถูเรือนนี่แม่เฮ็ดบ่ได้เดะ
จ้า
แต่กี้เดะนี่ เดี๋ยวนี้ตื่นขึ้นมาแม่เฮ็ดเรียบร้อยเบิด
อืม ถ้าจะให้คะแนนผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราเนี่ยถ้ามีคะแนนสักหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยพี่น้อยคิดว่าจะให้กี่คะแนนดีคะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เคโอ
โอ้โห
เพราะว่าพี่น้อยดูแลสุขภาพมาเนี่ยไปซื้อยาทุกตัวมาทานมันไม่ดีขึ้น
หมดเยอะกว่านี้อีก
หมดเยอะกว่านี้อีกแล้วพี่น้อยก็ไปรักษาโรงพยาบาลก็นั่นแหละค่ะก็คือตามอาการเราก็ไม่ดีขึ้น
อ่า พี่น้อยถูกจ้างมาหรือว่าเป็นหน้าม้าอยากให้บอกนิดนึงนะคะ
อันนี้คือพี่น้อยบอกได้เลยนะคะว่าพี่น้อยไม่ได้โดนจ้างมาค่ะ อันนี้พี่น้อยทานเองแล้วรู้สึกว่ามันดีนะคะพี่น้อยอยากมาแชร์ประสบการณ์ที่พี่น้อยเคยมีอาการเป็นอยู่นะคะอยากให้คนที่มีอาการเหมือนพี่น้อยนะคะหน้ามืดเวียนหัวปวดหัวนะคะบ้านหมุน ลองมาเปิดใจทานดูนะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ ดีจริงๆค่ะ